หน่วยพัฒนาการพิเศษ ขอสรุปการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม เพื่อกรุณาทราบดังนี้ กลุ่มงานที่ หนึ่ง เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยพัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบตลาดชุมชนวัดลาดปะเขา เพื่อให้เกิดความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการพิเศษ พร้อมกำลังพล จัดพิธีทำบุญและเวียนเทียน เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา ณ วัดบางบัว เพื่อธำรงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป กลุ่มงานที่ สอง พัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน พื้นที่ ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศ สรุปผลการปฏิบัติงาน แผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เก้าสิบ โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน แปดสิบแปด โครงการ อยู่ในระหว่างดำเนินการจำนวน สอง โครงการ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเก้า มีรายละเอียดดังนี้ งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมจำนวน ยี่สิบสอง โครงการ ประกอบด้วย งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงบหลักจำนวน หนึ่ง โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อย งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงบเสริมจำนวน ยี่สิบเอ็ด โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สิบเก้า โครงการ อยู่ในระหว่างดำเนินการจำนวน สอง โครงการ งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้จำนวน หกสิบแปด โครงการ ประกอบด้วย งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งบหลักจำนวน สิบหก โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อย งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งบเสริมจำนวน ห้าสิบสอง โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อย ผลการเบิกจ่ายงบประมาณณวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีพิสูจน์มณฑานุช รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาฝ่ายบริหาร ได้ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภอพรหมบุรี และอำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี งานตามนโยบายผู้บังคับบัญชา เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกมนัสจันดี เสนาธิการทหารและคณะ ได้กรุณาตรวจผลการปฏิบัติงานซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพัก อาคารสวัสดิการกองบัญชาการกองทัพไทย งานปรับปรุงสนามเด็กเล่น และงานก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มระบบซอฟต์เทนเนอร์ พื้นที่ลาดตาเขา และพื้นที่วังหิน ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการดูแลสวัสดิการกำลังพล การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีผลการปฏิบัติงานปรับปรุงสนามเด็กเล่น คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์แปด และผลการปฏิบัติงานก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มระบบซอฟต์เทนเนอร์ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าแปด เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีพิสูจน์มณฑานุช รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาฝ่ายบริหาร ได้กรุณาตรวจเยี่ยมการทดสอบทหารกองประจำการ ที่สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการ ผ่านระบบออนไลน์ ในตำแหน่งพลขับรถเกลี่ย และตำแหน่งพลขับรถขุดตักจำนวน แปดสิบแปด นาย โดยดำเนินการทดสอบภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติณตำบลจักรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี การก่อสร้างอัฒจันทร์ชมการแสดงทางอากาศ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศ ปัจจุบันอยู่ระหว่างงานก่อสร้างฐานนาคในชั้นที่ หนึ่ง และชั้นที่ สอง ผลการปฏิบัติงานคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งหก ณ กองบิน สอง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี งานที่จะดำเนินการต่อไป ในห้วงเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยพัฒนาการพิเศษเตรียมการสนับสนุนการจัดแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภรึงระบำ Hop to the Body Slam ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอสรุปการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้